สิบนิ้วมือพนม ประเพณีดังเดิมของไทยไปมาหรือลาต้องไหว้ เคารพน้องพนมเอาไว้วิธีทักทายกันมาเนิ่นนานพบใครหรือพบผู้ใหญ่ต้องหยุดทักทายด้วยนิ้วทั้งสิบ พนมมือยกนิ้วขึ้นชิดปลายนิ้วทั้งสิบแตะวางกลางคิ้ว หัวก้มโน้มลงอีกนิดขาแข้งยืนชิดกล่าวคำสวัสดี ประเพณีที่ดีของไทยยึดมั่นเอาไว้โดยสุคุณแม่สิบ ได้ยินเสียงปุกก้า ปุกก้าไม่น่ารักแบบนี้ไม่น่าจะดูกับวุฒิวาซาเบีย สิบหนึ่งเป็นสิบสิบสองเป็นยี่สิบสิบสามเป็นสามสิบสิบสี่เป็นสี่สิบสิบห้าเป็นห้าสิบสิบหกเป็นหกสิบสิบเจ็ดเป็นเจ็ดสิบสิบแปดเป็นแปดสิบสิบเก้าเป็นเก้าสิบสิบสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบสิบสองเป็นร้อยยี่สิบ